ขนาดแบรนด์ใหญ่ยังกลัว แล้วคุณล่ะ กลัวไหม ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันค่ะ ก็คือเจ้าสุกี้เจ้าดังเนี่ยยังต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปรับตัวครั้งใหญ่ จากที่เคยเน้นบริการแบบ à la carte เท่านั้น แบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีโมเดลที่เขาต้องปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วแบรนด์เล็กๆ อย่างเราเนี่ยกลัวหรือเปล่าที่เราจะหายไปจากตลาด ถ้าเข้าใจเกมยังไงก็ไม่ตายค่ะ วันนี้นะคะ Contax เนี่ยจะมาช่วยคุณเอง ปัญหาหลักๆของการตลาดนะคะ ข้อที่ 1 พฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยไม่เหมือนเดิม คนนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ชอบรอไม่อยากออกจากบ้าน แล้วก็ต้องการความสะดวกสบายที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ต้องเร็วทันใจค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ สนามแข่งณปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้มีแค่เพื่อนค่ะ คู่แข่งหน้าใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้โผล่ขึ้นทุกวันทุกวันเรียกว่าแบบ non stop เลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ต้นทุนณปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าแพงหูฉี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า ค่าแรง ค่าวัตถุดิบ เรียกว่าพุ่งไม่หยุดหยุดไม่อยู่เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นนะคะในปัจจุบันเนี่ยเราต้องมองหาโมเดลใหม่ ๆ ที่มันค่อนข้างตอบโจทย์ทั้งผู้บริโภค แล้วก็ตอบโจทย์ในตัวเราเนี่ยเพื่อความอยู่รอดของปัจจุบัน อย่ารอให้เลือดไหลหมดตัวนะคะ ธุรกิจเล็ก ๆ อย่างเราเนี่ยเราจะต้องปรับตัวยังไงบ้าง โดยเฉพาะนะคะ SME หรือ Startup อย่างเราเราเนี่ยควรจะต้องรีบปรับตัวยังไงถึงจะไม่ตายระหว่างทาง อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องส่องกระจกดูตัวเองค่ะ ต้องรู้ให้ลึกเลยนะคะว่าสุขภาพการเงินของเราเนี่ยวันนี้เป็นยังไงมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ข้อที่ 2 นะคะ สถานการณ์วันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว อย่าไปยึดติดเลยค่ะ ของเดิมๆของเก่า ข้อที่ 3 นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเห็นคนนู้นคนนี้ทำอะไรเนี่ยอย่าไปปรับตามเพื่อน เราต้องรู้ก่อนว่าความจริงมีหนึ่งเดียวของตัวเราเนี่ยคืออะไร ทั้งหมดเลยนะคะที่พูดมาเนี่ยบอกเลยว่า Contax เนี่ยสามารถช่วยคุณเนี่ยมองหาเส้นทางที่ถูกต้องได้เพื่อให้ธุรกิจของคุณเนี่ยไม่ตาย ไม่ว่าจะเป็นดูเรื่องของบัญชีการเงิน หรือการวางแผนกลยุทธ์เรื่องของการเงิน แล้วก็ทางหลักของบัญชีที่ถูกต้อง เราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายจริง ๆ ของเราเนี่ยเป็นอะไรอยู่ที่ไหน แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในสนามรบครั้งนี้เนี่ยตัว SME หรือ Startup แบบเราๆเนี่ยจะอยู่รอดได้ยังไง อยู่รอดไม่พอนะคะ ต้องเติบโตได้ด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดคุณกำลังเผชิญปัญหาอยู่เนี่ย ปัญหาเรื่องของทางธุรกิจ ไม่ว่าจะมองไม่เห็นกลยุทธ์ของตัวเอง ไม่แน่ใจว่าต้นทุนแฝงของตัวเองมีเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไหน หรือวันนี้เนี่ยลงบัญชีถูกต้องหรือยัง Contax ขอแนะนำนะคะ One Day Workshop กับ CFO ค่ะ ผู้ที่มีประสบการณ์ เพราะเราเห็นแล้วค่ะว่าธุรกิจเนี่ยที่จะดำเนินต่อไปได้ด้วยดีเนี่ยต้องมีกลยุทธ์ แล้วก็มีแนวทางที่ชัดเจน รวมถึงมีเป้าหมายที่ถูกต้องด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ในจุดที่กำลังมองหาคำตอบอะไรเหล่านี้เนี่ยรับรองนะคะว่าการมาทำเวิร์กช็อป One Day กับ CFO ของ Contax เนี่ยคุณจะเห็นทางที่สว่างขึ้นค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ เราผ่านเคสมาเป็นร้อยๆเคสแล้วค่ะ ในการแก้ปัญหาเรื่องของ SME แล้วก็ธุรกิจขนาดกลางจนถึงขนาดที่ใหญ่ ในการแก้ปัญหาในช่วงสงครามราคาช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกิดสนใจบริการนี้นะคะ ลองกดติดตาม Contax แล้วก็ทักเข้ามาใน Inbox ได้เลยค่ะ